พักเราสีขาว
แวะมาชีสดูดีกว่า
อร่อยนะ น่ากินมาก ทุกคนตอนเนี้ยเหมือนตามรอยพี่จองคาแลนอะนี่ไงตรงเนี้ยที่เขามาถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนั้นด้วย วันนี้เราออกแต่เช้านิดนึง เพราะว่าวันนี้เราจะไปปีนังนะคะ ที่มาเล
แบบเห็นวิวเมือง
น่ากินมากนะคะ อันนี้เป็นหมูแดงแล้วก็มีเกี๊ยว เส้นดี โซนมินิโซที่นี่น่ารักมาก โซนนี้เป็นโซนเครื่องสำอางนะคะ ตอนนี้นะคะเนทอยู่ที่เบตง เดี๋ยวเนทจะมาทำ vlog เบตงนะคะ แล้วเดี๋ยวมีไปมาเลด้วยเนทก็จะทำ vlog มาเลให้ดูด้วยนะคะ ก็จะรวมอยู่ในคลิปเดียวเลย อันนี้คือการมาเบตงครั้งแรกของเนทเลย แล้วก็เป็นการมาที่แบบว่าใต้สุดของประเทศไทยอ่ะทุกคนคือมันไกลมากๆ แล้วเราไม่ได้นั่งเครื่องมานะ เรานั่งรถมาจากกรุงเทพแล้วก็มาเบตงเลย เราก็มีพักที่อื่นประมาณสองคืนแล้วก็มาถึงนี่นะคะ คือใช้เวลาแบบเดินทางยาวนานมากๆ เดี๋ยวเนทก็จะพาไปเที่ยวว่าแถวเนี้ยแบบมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ไปที่ไหนบ้าง ตอนนี้เนทอยู่ที่ที่พักนะคะ ก็คือ Triple D Hotel ค่ะ จะบอกว่าที่พักน่ารักมากนะคะ เขาจะเป็นนี่ เป็นเหมือนตึกแถวอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบเป็นโทนสีขาวทุกคนและย่านเนี้ยคือดีมาก มองออกไปนี่คือวิวข้างนอกนะ ด้านซ้ายมือเนทตรงเนี้ยจะเป็นเซเว่น และด้านขวาถ้าจำไม่ผิดตรงเนี้ยมันจะมีมินิบิ๊กซีด้วย คือตรงเนี้ยคือทำเลแบบดี มองออกไปตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นหอนาฬิกา คือใกล้หอนาฬิกามาก ที่พักดีมากเลยอะ แล้วก็มีอเมซอนด้วยตรงนู้นเห็นไหม ตรงนี้สะดวกสุดแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นที่พักให้ดูนะคะ ว่าห้องประมาณไหน เอ่อ อันนี้เน็ตพักฝั่งที่แบบว่ามันหันออกจะได้เห็นวิวเนาะ นี่นะคะ ที่พักเราสีขาว นี่มีบิ๊กซีด้วยเห็นไหมบิ๊กซี แล้วก็มีเซเว่นนะคะ ตรงนู้น ไม่รู้เห็นไหม อันนี้ออกมาเดินเล่นนะคะ มาเดินดูว่าแถวนี้มีอะไรขายบ้าง เสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าวัยรุ่นนะคะ เป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นชุดน่ารักมาก นี่กระโปรงน่ารัก กระโปรงหรือกางเกง น่ารัก เดินตรงออกมาจากที่พักนะคะ ก็จะเจอร้านนี้เลย
ตอนเย็นๆจะมีของขายตรงเนี้ยเต็มเลย
อ๋อ เธอเดินมาตรงนี้เหรอ
ฉันชอบมาใช่ไหม
เออ ฉันกินด้วย นี่เอามาซื้อไก่ทอด
อันนั้นสามสิบค่ะ
ไก่ทอดหน้าโรงเรียน เอายำไก่แซ่บยี่สิบอีกอีกอันหนึ่งค่ะ
เป็นสอง เผ็ดน้อยเหมือนกันใช่ไหม
เผ็ดน้อยเหมือนกันค่ะ ไม่น่ากินมาก ไก่หอมอ่ะ ร้านอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลเบตง อันนี้ไม้กี่บาท
ไม้ห้าบาท
ห้าบาท อันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรคะ
ปลา จ้า
อันนี้
อันนี้เป็นคือ
อันนี้ เดี๋ยวอันนี้วางบนยำไปเลยนะคะ
ได้ค่ะ
สองไม้ ทุกคนได้มาแล้ว เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะว่า ว่าเป็นยังไง
อ่าเป็นแม่
เป็น feel เหมือนของกินหน้าโรงเรียนแต่ว่า เขาน่าจะขายตอนเย็นใช่ปะหน้าโรงเรียนอะ
ใช่บ่ายสาม
ตอนนี้ยังไม่เย็น อันนี้มันจะเป็นร้านที่อยู่ตรงข้างหน้าเลยนะคะ ตรงข้าม
ขายเด็ก
มาได้ ถูกมากซื้อยำมานะคะ เป็น ยำไก่แซ่บยี่สิบบาท นี่นะคะยำไก่แซ่บ ยี่สิบ แล้วเราก็สั่งไส้กรอกมาอีกสองไม้นะคะ อันนี้คือไม้ละห้าบาททุกคน ได้เท่านี้เลยไม้ละห้าบาท ก็วางไว้ข้างบน
ซื้อให้เด็กได้
นี่ นี่ปูอัด
จะแวะคาเฟ่วันไหนบอกได้มาพาไป
อืม ร้อน จริงๆอยากชิมน้ำจิ้มเขาไม่ได้เอามา อันนี้เป็นไก่ยอนะคะ อืม อร่อยนะ แบบหอมไก่ยออะ เดี๋ยวเราลองชิมตัวยำ ยำไก่ นี่นะคะยำไก่ คือไก่ทอดเขาว่าน่ากิน เมื่อกี้ลวกนะคะ เอาใหม่ นี่ ยำไก่แซ่บ อร่อยนะ อืม อร่อยละยี่สิบบาท น่าจะขายให้แบบเด็กๆอ่ะ ยี่สิบก็ได้สามสิบก็ได้นะคะอันนี้ อันนี้ห้าบาท
เนี่ยสามสิบถ้วยหนู
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินน้ำแข็งใสกันนะคะ น้องบอกว่าเป็นน้ำแข็งใสที่มาเราต้องกิน แต่ทุกคนดูนี่ดิ นี่ ธรรมชาติมาก ตอนนี้แดดออกแรงมากแต่ดูนะ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอีกแล้ว ที่นี้ฝนชอบตกตอนเย็นนะไม่รู้ทำไมแบบตอนเช้าแดดออก แล้วตอนเย็นคือฝนจะตก ถึงแล้วร้านน้ำแข็งใส ค่ะ อันนี้ อันนี้ของแนท
เรามาถ่ายใกล้กัน
ได้ อันนี้ลูกเตยของคุณแม่
เอาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น่ากินมาก
แล้วมากินตอนไหน
นี่นะคะของเน็ต เราเป็นอะไร อันนี้ของเน็ตนะคะ เลือกเป็นน้ำเชื่อมดำ เขาจะมีน้ำแดงเนี่ย เขาจะมีใบแบบนี้ให้นะคะ มันจะมีน้ำกุหลาบอัญชันชาเขียว อันนี้น้ำเชื่อมดำ
ต้องขมต้องออกเพิ่มน้ำ
เออจริง
ได้
มันติดขมๆนิดนึงนะทุกคน
ต้องใส่น้ำกะทิ
ไม่เอ๊ะ ถ้าเลือกเป็นกะทิยังไม่ได้ใส่นมมันก็เลยจะไม่หวาน
บอกได้นะใส่นมยัง
ไม่เป็นไร มันเป็นน้ำแล้ว
ฮัลโหลพี่หลิงซื้อข้าวให้เบสตั้งแต่ อ๋ออันนั้นน่ะเนี้ยซื้อ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้
กินเสร็จแล้วนะคะ ชื่อว่าร้านเหลือง น้องจะเป็นตึกเหลืองๆนะคะ ใครมาก็เอาแวะมาได้นะ อยู่ติดแม่น้ำแบบนี้ จะบอกว่าอิ่มมาก อิ่มมากเลยกินทั้งวันเลยอะทุกคน เราต้องหยุดพักการกินไว้ก่อนเท่านี้ เพราะว่าอิ่มไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะกลับที่พักแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อน จะไปอยู่ห้องแอร์แล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ ว่าจะทำอะไรต่อ หลังจากกลับไปพักผ่อนที่ที่พักนะคะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่วัด เพราะว่าพวกนี้จะเป็นงานกฐินของที่วัดที่เบตงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาร่วมงานด้วย ข้างหลังตรงนี้ก็คือที่เขาแบบ กำลังเตรียมที่จะ ลงทานพวกนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะเก็บภาพมาให้ดูนะคะ ว่างานเป็นประมาณไหนเนี่ยก็ไม่เคยแบบมาร่วมงานกฐินที่นี่เหมือนกัน เพราะทุกที่เนี่ยจะไปที่อยุธยา เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูนะคะพรุ่งนี้ วันนี้เขาก็เหมือนแบบมาซ้อมมาดูช่วงเย็นพิธีการของวันพรุ่งนี้ ว่าจะต้องมีทำอะไรบ้าง ไปด้วย นี่มาเดินตลาดเบตงนะคะอุ๊ยตลาดสั้นมากเลยอ่ะ มีแค่นี้เองอ่ะทุกคน ไก่ทอดน่ากินอ่ะ อันนี้เป็นโรตี ไก่นมสด
อร่อย
เราแวะมาเดินตลาดกันนะคะ ก่อนกลับเมื่อกี้เพิ่งกลับจากวัด
เอางั้นซื้อให้ร้านนี้อร่อย
อืม เอาดิ
อร่อยอ่ะซื้อให้
นี่นะคะ
เอาแบบไหนผสมกันเหรอ
ได้นี่นะคะ แนทแนะนำลูกชิ้นปลา
นี่
ปลานี่
เกี๊ยวถุงละยี่สิบค่ะ
อืม ร้านลูกชิ้นทอด เธอไปซื้ออะไรเบอร์เกอร์เหรอ โอ้ยมีทะเลด้วยวิยำโอ้ยทุกคน ร้านยำอ่ะ
มีทอดมันกุ้งด้วยนะ
ร้านยำอ่ะ
มีทอดมันกุ้งใช่ยำอันละสิบบาทตัวละสิบบาท
โอ้ ใช่เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงเขาปิ้งมันอ่ะ
อ๋อเอออยากกินยำมากทุกคน
ทางนี้เดี๋ยวพี่เนทจะได้ถ่ายได้
อยากกินกุ้ง
เธอทำอะไร
เปล่าไปเดินไงเดินวนดู
มันจะไปเลย
วันนี้เราออกมาเดินข้างนอกนะคะ มาดูว่ามีอะไร มีอะไรขายบ้าง มาคุณแม่ มากับคุณแม่ค่ะ <laughs> แต่ว่าที่เนี่ยคือร้านลูกชิ้นเยอะมาก สุดแล้ว ซอยมันก็สั้นประมาณนี้ ทุกคนตอนเนี้ยเหมือนตามรอยพี่จองคันแล่นอะนี่ไงตรงเนี้ยที่เขามาถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนั้นด้วย ที่หอนาฬิกานะคะ หอนาฬิกา เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณแม่ก่อน นี่อยู่หน้าตู้ไปรษณีย์แล้วนะคะ ถ่ายรูปไปแล้ว feel เหมือนแบบตามรอยพี่จองคัลแลนนะตอนเนี้ย ใครมาก็คือแบบต้องถ่ายนะมุมเนี้ย คุณแม่ถ่ายใหญ่เลย แม่ถ่ายใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะไปเอาหม่าล่าในลองซื้อหม่าล่าไปกินนะ อยากรู้ว่าอร่อยไหม ไปเอาหม่าล่าก่อน
เชิญคุณพระเอกจริงคนดังถูกมาชิงเชิญเจ๊อ้อย
ดีนะเนี่ยที่แบบไปซื้อหม่าล่าอร่อย ไม่เห็นรอนานเลยทำไมแนทบอกนานไม่เห็นนานเลยแป๊บเดียวเอง
เออ
เดินไปถ่ายรูปแป๊บเดียวกลับมาได้ละ
เออ
อร่อยด้วยนะ
อ๋อ
ดีนะเนี่ยที่กิน สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่วัดพุทธาธิวาสนะคะ อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ วันนี้เรามีไปร่วมงานกฐินของที่วัดนะคะ เป็นกฐินพระราชทานจะบอกว่าวัดสวยมากทุกคน สีทองสวยมาก ก็เดี๋ยวให้ดูวิวข้างล่างนะ คือตอนนี้เราอะอยู่บนเขาเราขับรถขึ้นมาข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปงานข้างล่าง วิวสวยมาก ธรรมชาติสุดๆนะคะ คือใครมาเบตงต้องแวะวัดเนี้ย เพราะว่าวัดสวย แล้วก็วิวดีมาก อันนี้เราเสร็จจากงานบุญแล้วนะคะ เราก็มาต่อนี่เฉาก๊วยนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านอร่อย เดี๋ยวเรามา
ที่ตายฮาโล
เฉาก๊วยแบบหนึบหนึบ หนึบหนึบหวานหวาน อร่อยไหมคุณแม่
ไม่อร่อยนะคุณ
อืมอร่อยนะ เนื้อเขาหนึบหนึบนะคะ น้ำหวานหวาน อร่อย สวัสดีเช้าวันนี้นะคะ วันนี้อากาศดีมากทุกคน หมอกลง เหมือนอยู่ภาคเหนือแต่จริงๆอยู่ภาคใต้นะคะ วันนี้เราออกแต่เช้านิดนึง เพราะว่าวันนี้เราจะไปปีนังนะคะ ที่มาเลตอนนี้เน็ตอยู่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ เตรียมพาสปอร์ตเรียบร้อย เมื่อกี้ไปตรวจมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถไปปีนัง ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่านะคะ วันนี้ขับรถไปเอง การที่จะขับรถไปจะต้องเป็นรถที่ทำประกันนะคะ คือรถที่เราเอาไปทำประกันแล้วเรียบร้อย ก็จะขับไปเองนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปีนังนะคะ เดี๋ยวจะถ่าย vlog มาให้ดูนะว่าวันนี้เราจะไปไหนมาบ้าง แล้วมีที่ไหนแบบน่าไปบ้างนะคะ เดี๋ยวรอติดตามได้เลย ตอนนี้เนี่ยถึงวัดแล้วนะคะ มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน เดี๋ยวเนี่ยจะขึ้นสถานที่ให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบน แบบเห็นวิวเมือง เดี๋ยวเรานะคะจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน อันนี้น้องหามาน้องบอกว่าเป็นรีวิวคนไทยนะคะ ที่เขามาที่นี่แล้วก็กินร้านนี้ เป็นพวกบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง แล้วก็มีทาร์ตไข่เราเดินไปที่ร้านคือที่จอดหาค่อนข้างยากนิดนึง อันนี้เราก็จอดข้างทางเหมือนคนอื่นเลยนะคะ แล้วเราก็เดินมา มันเป็นเหมือนเขาแบบให้เราจอดตรงนี้แล้วเราก็ลงเดิน ก็จะมีพวกร้านค้ามีของกินแล้วก็มีแบบซื้อของทั่วไป ซื้อของฝาก เน็ตก็ไม่รู้นะว่าร้านอยู่ไหน เพราะว่าน้องเป็นคนทำแผนทริปนี้นะคะ หน้าบานมาก ทริปนี้จะบอกว่ากินเยอะมาก กินทุกวัน กินทุกมื้อ แล้วกินเยอะด้วย เพราะว่าอาหารที่เบตงคืออร่อย อุ้ยร้านน่ารักมาก เป็นร้านน้องแมวอืมน่ารัก มีแมวเต็มเลย ตัวหนึ่งไม่หลับปุ๋ยเลย น่ารัก นี่ร้านน่ารักมากทุกคน ใครจะมานี่นะคะ ร้านนี้ ที่ปีนังนะ ถึงร้านแล้วนะคะ กำลังจะสั่งอาหาร
อันนี้เก๊กฮวย อันนี้เก๊กฮวยเหมือนกัน อันนี้อู่ฮวย
เดี๋ยวเราจะสั่งอันนี้นะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยว ทาร์ตไข่หอมมากเลยอันเนี้ย
แต่ของมาเก๊ากว่าเนื้อแน่น
อันนี้เป็นไข่ อันนี้เป็นชีสนะคะ
อะไรนะ
น่ากินมากนะคะ อันนี้เป็นหมูแดงแล้วก็มีเกี๊ยว เส้น เส้นเขาดีนะ เส้นดี อร่อย หมูแดงหวานหวาน
ถ้าเกิดบ้านถ้าบ้านเรานี่คือพิเศษ
เส้นดีมากเลยทุกคน แล้วหมูอันเนี้ยคือ คือหวานอ่ะ มีรสชาติอร่อย
เป็นอร่อย
มาเดินกันต่อนะคะ อันนี้เป็นเหมือนย่านแบบของกินอะเราจอดรถตรงที่จอดแล้วก็ออกมาร้านของกินเลย แต่มากินนี่ น้ำแข็งใสนะคะ นี่นะคะ ขนมหวาน นี่นะคะลอดช่อง
คนไทยมากินเหรอ
คนไปซื้อเยอะมาก
เหมือนไอ้ร้านเหลืองอะ
อืม
เราเขาไปก่อนก็ได้ค่อยขับเขาจอดนี่อยู่อ่ะอ่ะ
ก็อร่อยนะมันเป็นน้ำแข็งใสเหรอ
เอาก่อนเลย
อืม
อันนี้เป็นลอดช่องเขาเขียว
ใครกินอยากกินไหม
ลอดช่องกับถั่วแดง
ได้ไหม
ๆ มันไม่ได้หวานมาก มันอร่อย อืม อร่อย ทุกคนตอนนี้เรา move กันมาที่ห้างแล้วนะคะ คือ เน็ตมาลองเดินห้างของที่นี่ เพราะว่าอยากรู้ว่าห้างที่นี่เป็นยังไง ก็คิดว่าที่นี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับเบตงแล้ว คือมาแค่วันเดียวนะทุกคนมาเช้าเย็นกลับ เพราะว่าไม่อยากทิ้งเฉาก๊วยไว้ที่บ้านค่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปหาเฉาก๊วย ห้างเหมือนที่ไทยเลยทุกคน มีช็อปมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเลย
นี่เคสสเปซจะดูป่ะล่ะ
เดี๋ยวนี้จะขึ้นให้นะคะว่าอันนี้ห้างอะไร เพราะวันนี้จำไม่ได้ว่าที่คือห้างอะไร เหมือนที่ปีนังคือเขาจะมีหลายห้าง แต่ว่าห้างเนี้ยคือช็อปค่อนข้างเยอะนะคะ มีหลายแบรนด์ ทุกคนมินิโซที่นี่น่ารักมาก ของมันแบบตะมุตะมิมาก ดูน้ำหอม น้ำหอมเจ้าหญิงอ่ะ น่ารักอ่ะ นี่แล้วโซนนี้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นของเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ น่ารักมากเลยอ่ะที่เนี่ย ของน่ารักเยอะมาก เนี่ยมีรองเท้าด้วย เป็นรองเท้าเดินในบ้าน โอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เป็นพวกเจ้าหญิง บาร์บี้ น่ารักอ่ะ กระจก เอาอันนี้ดีกว่า ได้แล้วนะคะหนึ่งอัน มีหวีด้วย น่ารักอะเอาดีไหมอะทุกคน เนี่ย ดีมีเจ้าหญิงด้วย โซนนี้เป็นโซนเครื่องสำอางนะคะ โซนเครื่องสำอางก็มี แพ็กเกจจิ้งเขาน่ารักอ่ะ อันนี้อะไร นี่เป็นแป้ง แพ็กเกจจิ้งน่ารักอ่ะ ต้องซื้อกลับสักอย่างหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย นี่ สี สีน่ารักด้วย ชอบแพ็กเกจจิ้งอันนี้อ่ะ แพ็กเกจจิ้งน่ารักอ่ะ มีสองเบอร์ เหลือเท่านี้แล้ว รองเท้าน่ารัก รองเท้าสวย อันนี้มันจะอยู่โซนในห้างนะทุกคน เผื่อใครมาเดิน รองเท้าน่ารัก ตรงนี้น่าจะเป็นแบบเซลล์ เท่าไหร่ สี่สิบเก้า ประมาณสี่ร้อย เสร็จแล้วนะคะ สรุปได้รองเท้ามาคู่หนึ่ง เป็นรองเท้าสีขาวค่ะ อันนี้ยังไม่เคยมีสีขาวแบบนี้เลยนะ เนี่ยก็เลยซื้อมา โอเค เดี๋ยวเราไปหาของกินแล้วเดี๋ยวจะกลับแล้ว ไม่น่ามีเดินอะไรแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบกลับ คือเวลาที่นี่เร็วกว่าที่ไทยประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีข้ามด่านอีก เดี๋ยวด่านมันจะปิดนะคะ คิดถึงไหมเฉาก๊วย คิดถึงไหมครับ เรากลับมาเจอกันแล้วเฉาก๊วย กลับมาเจอกันแล้ว เฉาก๊วยคิดถึงไหมพี่นี่คิดถึงเฉาก๊วย โอ้โห ดุกดิกดุกดิก มาแล้ว โอ้โห ดีดใหญ่ เล่นกับเพื่อน จบแล้วนะคะทุกคน Vlog เบตงมาเลยนะคะ ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆเนอะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้วถึงที่พักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย